วันนี้ครับวันนี้อยู่กับเกม INAZUMA Victory Road วันนี้อยู่กับนายทองผมไปกันไรออกมาดูซิว่า จะเป็นยังไงแล้วหนุ่มหมดแรง ไป ต้องดูการเปิดตัว อย่าบอกนะทีมเพิ่งเล่นเนี่ยโอ้ดีของดีว่ะทางด่วนอ๋ออู้หูทางด่วนเหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปอม ชินโด เลยได้สมมติ บุกไปบุกไป
お茶の間の奥様のアイドル食べたさはるがお送りします。そして解説には実況界のレジェンド角間啓太さん
โปเทชิโมไปเลยอม
期待できそうだ。高円寺守備に入る。
หมดไปเลยแล้วกัน
さあ防げるか。
ไปแล้ว ฮัตที่ว่าเลย ปืดครึ่งหลอดไปครึ่งหลอดเนี่ย เขาจะเอาคืนมาเนี่ยวะ ไปอม ไป เดสาปนยาหายนาบันทุ หายนาบันทุ ยังไง ฮึจ้า ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเพื่อน ปืดบอลรอดไปผมหนึ่งประตูต่อสวัสดิ์โอ้โหเป็นไง เยี่ยมมากเลยสาดนา เฮือเฮือ
この勢いを持続していけるか。油断は禁物です。
ยังไง power charge นี่เน่ power charge งั้นล่ะ จงแข็งไปซะ เนี่ย จุดตีไป ไปแล้วผมดาบดาวตก ยิงไป หาที่ว่าวีอ่ะ 1,200โอ้โห 2,000 ครึ่งหลอดอยู่ครับ เอ้ย ฮิโร่ เฮ้ย โอเตชิโม โอเตชิโมมาแล้วจะบอกน้ำมึงอัดเลยอ่ะ แอ็กเซเปิดอันนี้ ไปโฟเทสไป เนี่ย ฮอตเอาหังก่อน เต็มล็อตโอ้ยไปเต็ม ทะลวงทะลวงเขาเรียกว่าทะลวง ไปทะลวงไป ซูเปอร์โนวาไปแล้วละกัน พลังแห่งดวงดาว ซูเปอร์โนวา เอาไปเกณฑ์ ฮาเทวาเหรอ ปืนหมดรอดไปครับโอ้โหเหมือนเขาจะแบบยังไม่เป็นนะเนี่ย หรือเปล่าวะเนี่ย
好調な試合展開で会場も熱気に包まれています。
โอ้โห โอเคได้บอล วายโอ้ช้าไปเลยแล้วกัน อย่าฟาวกรรมการไม่ฟาวหรอกมั้งมีชนะอยู่ 10% โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ปัง สวก โอ้โหทำไมมัน อะไร สเต็ปล้อมชก พวก เรียบร้อย โอเคหมดเวลาลืม ดูเวลาอีก ได้นะทีมนี้ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้แต่ defense มัน
さあ後半戦始まりました。号令が飛びます。
伝説の統括者悲劇聖号、その戦術眼がさえ渡る。
กินดูดิ เฮ้ยทำไมมัน เอ้า
さあどこを守るか。
ไปคนนึงก็แล้วกันแล้วก็มาคนนี้
そうきましたか。
ดอนสกิลไป ปล่อยไปปล่อยไป
油断したか。
ได้อะไรคิปเปอร์โอเค
得点につなげられるか。
จังหวะนี้ แล้วก็มุดมือ
守備に入る。
ว้าวโอ้โหหัดเทววีล่ะ900เรียบร้อยผม30
見事な一撃です。
ฉันเจอขยี้ผู้เก่ง
監督の見事な采配で素晴らしい展開です。
เฮ้ย ไปไหนไปไหนซานัสไปไหนไปไหนไป ไอ้สกู
アイスグランド。両チームボールを
เฮ้ย เกมเด้งโอ้โห มานะ โอ้โห ต้องเข้าใหม่แล้วเนี่ย โอ้โหเจอญี่ปุ่นซะด้วยดิน่าจะเติมจัดอ่ะ เอฟไปโซเลโย ชัวร์โอ้เขาเคลียร์ก่อนซะด้วย พาวเวอร์เด็ก
の自分を発揮してほしいと思います。さあ緊張のキックオフです。
ไปผม เอา เราเปิดนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน นี่ เฟ่ไปไม่ใช่ภูเขาฟูจิ
ジオグリフ、まさに戦術の地上へ。
ใจเย็นนะใจเย็นนะ คิริโยคิริโนะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
パスを回していく。
緊張が走ります。
ปึ๊บ
味方につないで
เรียบร้อย ปัง พันสี่ โอ้โหเรียบร้อยผม1-0นี่ เจอ extension 1-0ร้อนร้อน ร้อน ร้อนนะผมร้อนร้อน
ここから試合はどのように動いていくのか。
เฮ้ย
どこを守るか。おお、そうきましたか。
อ้าวฟาวฟาวโดน มันจะร้อนมันจะร้อนนะ
集中を切らさずにいきたいところ。さあどういけるのか。
ว้า เมื่อกี้มัน เอ้ยทำไมมันทะลวงได้ตลอดเลยวะ
強引に突破していく。
ไอ้บ้าเอ้า
強引なタックル。
มันเล่นบล็อกฟาวเหรอ
ここでパスミス。
ไปเลยละกันยิงไปเลย ไม่ไหวแบบนี้ ผมดาบดาตก มือเปล่าปีดปีดเนี่ย
頼もしいセーブ。ちょっと楽すぎますかねこれ。
โอ้โห มึงคิดจะเอ้ยฟาวโดนไปดิ
さあフリーキックで試合再開です。
เฮ้ย อ้าวฟาวครับผมอุ้ยเกือบตาย ไม่ใช่ฟาวดิออกสนาม ยังไงยังไง จะสู้หรือยังไง โอ้ลีลาเกินปนม โอ้โหเปลี่ยนยกแผง เอาโนสกาเข้ามา โอ้ยฟาวอีกแล้วโอ้โห เอื้อโดนละ ไปเลยคาเบยาม่าเลย โอ้โหใช้คาเบยาม่าจับบอล เออ เรื่องอะไรของเขาวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มันเล่นอะไรของเขาวะเนี่ย โอเค เหมือนจะร้อนมันจะร้อนหรือเปล่าวะ ปุ๊บ ไปเลย เฮ้ย ปัง เสื้อ เรียบร้อยผม2-0
この程度つまらないな。
มันเขาจะร้อนนะ
好調な試合展開で
โอ้ ไม่มี KP หรอวะ
ディフェンスを置き去りです。得点につなげられるか。
คาเบยาม่าเหรอ ฮึจ้า เอาไปเต้นคาเบยาม่า เฮือ
退屈させないでくれ。よし。
เอาใส่เพื่ออะไรเนี่ย สไลด์ขึ้นไปเวียงจากนี่เลย อะไรอ่ะ โอเคหมดเวลาผม เขาเล่นอะไรของเขาวะเนี่ย ร้อนสิจะร้อน เล่นอะไรวะนะ โอ้โห โอ้ยซานัท ดูพ่อ เฮสกาบาลายา เอาไปกินเดสซอย ปืดเรียบร้อยผมโอ้โห3-0 yes
これはもはや一方的だ。勝利は確定か。
โอ้
またもや攻め込まれたぞ。
ไปคนหนึ่งไป ชิงอ๋อยิงเบายิงเบาพ่อหนอม ทะลวงไป เป็นอะไรของเขาวะเนี่ย เดี๋ยวเจอนี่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  เฮ้ยจ้า
切り込んでいくが、さあどうか。
ล็อกเป้าเดี๋ยว เอาไปเกณฑ์ สวบเรียบร้อย4-0โอ้โห ยับเกิน
監督の見事な采配で素晴らしい展開です。
อ้าวเขาเล่นอะไรวะน่ะ เดี๋ยว พอก่อน โอเคชนะผม แถมมีแล้วกันแถมมีแล้วกัน
栄光を手にしました。チーム全員で勝ち取った試合です。まさにチームワークの賜物といった感じでしょうか。
ไปอ้าว เมื่อกี้เกมเด้งฮะเข้าใหม่
歴史的な一戦が間もなく
คนเดิมมาโอ้โห เจอคนเดิมครับผม เฮ้ยเหมือนเขาจะเอาคืนว่ะเขาจะเอาคืนปะเนี่ย
喜びも悔しさも糧に
เรามี power deck
さて
keeper
女神はどちらに微笑むのでしょうか。さあ
มา
キックオフです。
แท็กสเต็กครับผม
行かせちゃダメだ。
ยังไง เจอคนเดิมอะไรจะดวงดีขนาดนั้น
パスの先で競り合い。
ยังมา ไม่ได้อีกเลย เอาปรับโดนปรับแพ้อีก เพื่ออะไรวะน่ะ เฮ้ย โอ้อะไรวะนี่โดนปรับแพ้อะไรวะ เอาโดนแบนนี่ก็โหไม่ใช่ปรับแพ้ดิแม่งเซิร์ฟเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โดนแบน5 นาทีผม โอ้วันนี้เซิร์ฟเป็นไรวะเล่นครั้งแรกก็หลุดเล่นครั้งที่สองก็หลุด โดนแบน5 นาทีผม เอาจบคลิปไปเลยแล้วกันผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยไปแล้ว